สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car เกียร์ธรรมดาสภาพไปสวย ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาท แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan March 1.2e เกียร์ธรรมดาปี 2015 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อนะคะรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ ประหยัดน้ำมันมากๆ ขับง่ายขับคล่องและก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถ eco car 5 ประตูสภาพสวยเกียร์ธรรมดาขับง่ายมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ราคาไม่แพงไม่ถึง 200,000 คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ แอร์แบ็กค่ะ กุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ ขอคนซื้อรายรับรวม 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังค่ะ ขนของได้เยอะนะคะ เบาะพับได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แม็กสวย ประหยัดสุดๆ ขับดีสุดๆเลยค่ะ ขับง่ายมากๆเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบาะพับได้นะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ เกียร์ธรรมดาขับง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ